สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านนี่ครับได้มาตั้งนานแล้วนะครับ ทำการล้างแล้วไล่ไปแล้วครับท่าน รอบเดียวเองนะครับเนี่ยมันก็เลยสภาพแบบนี้ครับพูดง่ายๆคือล้างยังไม่ออกนะครับท่าน แค่รอบเดียวเองนะครับสภาพแบบนี้นะครับท่านถ้า 2-3 รอบแล้ว ให้ดีที่สุดต้อง4 รอบครับท่าน นั่นแหละถึงจะรู้ว่าจะเงาว่าขนาดไหนครับถึงจะเงายังไงมันก็ไม่ เหมือนกับ UNC นะครับท่านเพราะเหรียญที่ผ่านการใช้ตากแดดตากลมไม่รู้ว่ากี่ปีต่อกี่ปีครับท่านเราก็ไม่รู้ว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกกลับมาให้ดูนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับนี่ครับเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมนี่ครับเก้าเหลี่ยมนะครับ สวยงามกันนะครับนี่บรมรูป ก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นี่แหละครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูครับเป็นไงบ้างครับนี่ดูใกล้ไปเลยครับก็มีรอยบุบรอยบี้รอยขีดรอยขีดข่วนเยอะแยะไปหมดนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับ ก็สมบูรณ์แบบอยู่นะครับพูดกันตามตรงนะครับแบบนี้ครับคมชัดเจ๋วมากครับเท่าที่ดูนี่ครับ ไม่ใช่จะขี้ดูขี้เหร่อะไรขนาดนั้นครับเห็นดูชัดเจนครับไม่ว่าตัวหนังสือด้านซ้ายด้านขวาครับแล้วก็บรมรูปพระองค์ท่านนะครับ สุดยอดครับแบบนี้ครับหายากจริงครับจะได้เจอเหรียญแบบนี้ครับ มาดูครับเนี่ยขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญ5 บาท ทุกปีพศนะครับท่านที่ครับ นี่ครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ย สุดยอดครับท่านขอบเฟืองครับก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับท่านตรงขอบ เหลี่ยมนี้แต่ตรงกลางจะมีไหมเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับมีครับเหรียญนี้เท่าที่ผมดูนี่มีครับจุดเดียวครับ จุดแรกเห็นแล้วครับท่านแต่ดูต่อไปเลยที่หมุนไปเรื่อยๆครับ มีไหมไม่มีนะครับเนี่ยเท่าที่ผมดูมีแค่จุดเดียวเองนะครับ จุดเดียวจริงๆครับต่อไปไม่มีเลยครับนั่นเห็นไหม ไม่มีเลยครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ด้านหลังครับด้านหลังครับ จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากและไม่รอนิดหนึ่งครับท่าน นี่ครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2544ครับท่าน2544นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปี2544นี้นะครับท่านไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับเนี่ย ถ้าท่านจะ ผลิตเอาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับท่าน ตอนนี้เท่าที่ผมดูข้อมูลอยู่ก็เยอะพอสมควรนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับเนี่ย ดูสิครับว่าวัดเบญจมบพิตรสวยงามขนาดไหนครับโดยเฉพาะที่ช่อฝาครับเป็นชัดเจนอยู่ ทุกอย่างเลยครับช่อฝานะครับนี่ครับสวยงามมากนะครับท่าน ต่ำลงมาอีกนิดนี่ครับคือกระเบื้องครับเห็นไหมกระเบื้องโอ้โหสุดยอดเลยครับเหรียญนี้คมชัดเจ๋วมาก สมบูรณ์แบบมากครับกระเบื้องไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยครับปกติมากสวยงามจริงครับดูสิครับดูแบบนี้ครับดูเหรียญครับมันถึงจะเห็นทุกสัดส่วนไปหมดเลยครับแบบนี้ครับโดยเฉพาะกระเบื้องครับ และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2544 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 76,566,000 เหรียญนะครับท่าน 76,566,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UC นะขอให้อยู่ที่เหรียญละ70 บาทครับท่าน70นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละ15 บาทถึง20 บาทเท่านั้นเองนะครับ